หลังจากเชียร์บอลเสร็จแล้วก็ เดินทางกลับนะครับ คลิปนี้ก็จะนำบรรยากาศการเดินทางกลับ จากการชมบอลมาให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับ เดินอ้อมไกลเลยครับเพราะว่า ไล่โซนที่ว่าอยู่ริมกับ ต้องเดินอ้อมไกลนะครับเพราะว่าฝั่งนี้ไม่มีทางออกนะครับ ต้องเดินย้อนกลับไปข้างในแล้วก็ ย้อนออกประตูด้านหน้านะครับ บรรยากาศ แฟนบอลก็ทยอยกัน กลับบ้านนะครับก็จะเก็บบรรยากาศ มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ รับชมไปพร้อมๆกันนะครับ มองไปสนามด้านในแฟนบอลส่วนหนึ่งก็ยังไม่กลับนะครับ เดินกลับอ้อมมาทางด้าน โซนทิศเหนือด้านหลัง ให้ชม ภายในสนาม ข้างในภายในสนามไฟยังไม่ปิด แฟนบอลก็ยังอยู่ส่วนหนึ่ง ส่วนอีกหนึ่งส่วนหนึ่งก็ กลับบ้านนะครับผมก็เดินกลับบ้านพร้อมๆ กับ เก็บบรรยากาศการ กลับบ้านหลังจากเชียร์บอลเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่ BG กับท่าเรือนะครับ ผลการแข่งขันก็คือ BG ชนะการท่าเรือ1-0นะครับ ทีนี้ก็ ให้ชมบรรยากาศการเดินทางกลับบ้านนะครับของแฟนบอล นู่นนะ กองเชียร์ฝั่งทางนู้นยัง ร้องเพลงกันนักฟุตบอลอยู่เลยนะครับ
โอ้ตกใจคิดว่า ไปจับมือพ่อ ไปร้านชื่อร้านในวันศุกร์อ่ะ
จะไปไหน
นี่ครับ บรรยากาศแฟนบอลก็ทยอยกลับครับ อยู่ในสนามดูน้อยจังพอเดินออกมาข้างนอกดูเยอะจังเต็มถนนเลย ชมบรรยากาศ ไปพร้อมๆกันนะครับ โดยไม่ตัดต่อนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชม เดินโยมไปจนถึงด้านหน้าเลยนะครับ ว่าบรรยากาศการ หลังจากที่เชียร์บอลแล้วก็แฟนบอล ก็เดินกลับกันอย่าง สงบเรียบร้อยนะครับ
นี่ไงพวกนี้ก็โดน ผมดูไปไม่กี่ตอนเอง
ชมกันไปยาวๆนะครับไม่ตัดให้ชมบรรยากาศแบบ เรียวๆไปเลยครับ
3 ขวด 50 ขวดเดียว50 บาทครับซื้อได้นะครับน้ำส้มครับมีขายนะ
ดูบอลอย่างมีความสุขเลยครับนั่งดื่มด้วย
ซื้อได้นะครับน้ำส้มครับมีขายนะครับซื้อได้นะ น้ำส้มครับซื้อได้นะครับ ขวดละ20 ครับ
ฝั่งโซนทางอัศจรรย์ใหม่ครับก็จะเดินทางออก ด้านนี้คนละฝั่งฮะ ฝั่งนี้เขากั้นไว้นะครับให้โซนนี้ออกนะครับโซนนี้ก็จะออกประตูนี้ ส่วนโซนหนึ่งก็ เดินคนละทางเลยนะครับ ต้องเดินอ้อมมาทางนี้ครับ เพื่อที่ ไม่ให้แฟนบอลแออัดเกินไปนะครับ
ไม่เดี๋ยวต้องเดิน
คนละโซนคนละโซนครับ มองย้อนกลับไปนะครับมองย้อนกลับไป นะครับ แฟนบอลกำลังเดินทาง กลับนะครับหลังจากบอลจบ
มันไหม
เดินกลับคนละโซนละโซนเลยนะครับ ตรงนี้ก็นั่งดื่มนั่งกินกันครับ แฟนบอลท่าเรือ
แต่ตอนมาจอดมันถามว่ามันเชียร์อะไร
ขออนุญาตใช้พื้นที่นะครับ บรรยากาศเรียวๆนะครับบรรยากาศเรียวๆ มาช่วงนี้ก็อาจจะมืดหน่อยเพราะว่าไฟ อาจจะน้อยนะครับ ส่งคนเดินมาทาง ลานจอดรถเลยนะครับ เดินออกมาอ้อมมาทางนี้ก็ จะไปบรรจบกับ แฟนบอลอัศจรรย์ทางนี้เหมือนเดิมนะครับ แฟนบอลท่าเรือ แฟนบอลต่างประเทศของการท่าเรือครับ ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะครับ เต็มนะผมไม่รู้ไม่งั้นผมเอา รถมาจอดแถวนี้ได้ใกล้ๆไม่ต้องเดินไกล ผมจอดรถข้างหน้าเลยครับ
เชียร์แล้วก็ตะโกน
ฮัลโหล
เดินมาก็จะมาบรรจบทาง นี้อ้อมมาทางนี้มาสู่ถนนในเมนหลักนะครับนี่ เป็นถนน เมนหลักตรงกลางนะครับ ครับสำหรับคืนนี้ก็ ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับขอบคุณครับสำหรับการกดติดตามไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ แฟนๆรอส่งนักฟุตบอล กลับบ้านนะครับ แฟนๆของทั้งสองทีมก็ รออยู่ประตูทางออกนะครับส่งนักเตะกลับบ้านนะครับ
เดี๋ยวโจไม่ถ่าย รักเมีย โอ้ก็ถ่ายเฉยมัน